สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนจ้า
สวยป้าลุง
นี่ สองพี่น้องตีแบด
ไปป้าลุง
พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มื้อนี้ก็สิได้เลี้ยงส่งบ่าวจอนนี่นะจ้า มีเอฟซีใจดี เอื้อยวาสนาเพิ่นว่าจะได้ก็สิเมือแล้วก็ให้เพิ่นก็เลยเลี้ยงหมูกระทะครอบครัวสุขสันต์หรรษาจ้า ก็มาเบิ่งเด็กสองน้อยเพิ่นตีแบดก่อน โอ้ย ตีก็บ่ถืก ตีมันถืกติลูก เออ อันนี้เพิ่นบ่ฮับเอา ตีก็สูงๆ โอ้ย ตีบ่ถืกจักคน เออ ตีกลับมา เอาตี ตี ตี โอ้ย ตีแฮงแท้ ตีสูงๆ ที่ไปตีลงหลุม ไป โอ้ย เออ
ใบเตย
โอ้ย ตีก็บ่ถืก <laughs> ตีถืกติลูก โอ้ย น้องตา เอาไปลูก เออ นี่ ตีกลับ โอ้ย หับแต่ว่า เอาสิยืนเบิ่งซื่อๆ เอาไปแล้ว โอ้ย ถืกบ่เนาะมื้อนี้ โอ้ย โยนขึ้นลูก เออ โยนขึ้นแบบนั้นแหละ
โอ้ นี่ทำท่ากระโดดเตะหากูด้วย
โยนขึ้น เออ ตี
นั่นน่ะ เหนื่อยได้
เออ เออ นี่
กูแป๊บเดียวกูเห็นแบบบ่ได้ห้าคน เว้ย กูบ่ได้คือ อยู่ มันสิได้บาทหนึ่ง ฮะ อุ๊ย กูโง่มึงหรือกูนะ อุ๊ย บาทเดียวแต่เอ้ย
เอาพี่น้องเริ่มลงมือกันแล้วเด้อจ้า กำลังกินหมูกระทะจ้า แต่ขอบคุณคุณวาสนาจ้า
พี่น้อง ได้กับก้อนกินตาม ขอขอบใจเจ้าภาพก่อนเด้อ ขอบใจทางได้วาสนานำเด้อ
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง กำลังลงมือย่างหมูกระทะ หมูกระทะก็มีอย่างหลาย มีปลาหมึก มีหมู แล้วก็มีลูกชิ้น เพราะว่าช่วงนี้ในเมืองมันล็อกขนาดเลย บ่ได้ไปซื้อบ่ได้พี่น้อง กินได้ไหมล่ะ วันศุกร์ปะ ฝนสิตกเด้อมื้อนี้บัดนี้
มาเด้อฝนเด้อ
ลมก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง ลมก็ได้เริ่มมาแล้ว
มาวันนี้จังหน่อยก็เห็นแบบภาษากับภาษา บ่อยู่ดอกเถียง
ลมมันแฮงบ่ เถียงมันสูงเลยเนาะ เป็นตาย้าน พี่น้อง ลมฝนก็สิตก เฮือนก็สิหกแล้วจักหน่อยแล้วพี่น้องนะ เพราะว่าข้างในกำลังเฮ็ดอยู่ ปูกระเบื้องปูหยังอยู่ ของเลยขนมาไว้ข้างนอกเบิด ว่าสิเป็นปูนเป็นหยัง
กินได้ไหมลูก
มากินดีๆ ตะ
เจ้าบ่ได้ใส่แจ่วบ่
ขอบคุณคุณวาสนาเด้อ เพิ่นเลี้ยงส่งบ่าวจอนนี่ เพิ่นว่าจัดเต็มเลยเด้อพอลล่าว่าซั่น นี่ก็กินหมูกระทะแหละ แต่นางว่านางสิกินเบียร์ นางว่าสิกินเบียร์เลยจ้ะ สุดท้ายบางเช้าได้ไปฉีดวัคซีนจ้ะ เลยบ่ได้กิน จะได้กินแต่หมูกระทะนี่แหละจ้าพี่น้อง
แม่สมคนย่าง แม่สมมีท้อง
ลูกชายถามว่าแม่สมบ่กินบ่ว่าซั่น
แม่สมบ่มีท้อง อาจจะมีว่ะ มันอาจจะรู้ว่าหาที่ยังกินเบิดกะ มาถ้ากิน
พี่น้องมาถามแม่ว่าแม่สมบ่กินบ่ เพิ่นว่า แล้วแม่เพิ่นบ่ได้กิน แม่เพิ่นบ่ได้ตาย เพิ่นจับกล้องอยู่หั่นล่ะ กินได้ไหม
น้องตี้กับบ่าวแฮปปี้กับมันมา ฝนตกก็สิมาได้บ่บัดนี้
ครับ ให้แฮปปี้ไปใส่
ยัง
บ่ นี่ไปใส่
มาชูตี้กับผมแห้งมันจะไปเอา
กินอย่างไรนะ กินได้อะไรบอก กินแต่ปูอัดอย่างเดียว
ปลาซื้อมากับปูอัดมาเอามา
กินไปนั่ง
เอ้ย จานก็สวย
ยังอยู่บ่
ฮะ
เอามา เอามา
เอามา ปูอัด
โอ้ย หมกมันละลาย
ยายบ่ต้องซื้อยาย ปูอัดน้อย
ดึงให้เอาดำ
ๆ ได้มาเป็นปูอัดพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย นี่เห็นไหมเนี่ยเลย
มาแล้วพี่น้องกินหมูกระทะจ้า
เต็มแล้วที่รถนะ มาเด้อพี่น้อง
หมูก็ละลายจ้า หมูก็ปิดไว้
เด้อนะ
ยัง
เด้อทุก
มาเด้อ
กูก็บ่ทันได้กินดอก มันข้าวยืดข้าวใหญ่อยู่
เพราะว่ามันลดมาใส่ลาย
มาเติมมาอีก
บาร์บีคิวมามักไทยบาร์บีคิว
พูด
บาร์บีคิวกับอันมาธรรมดา
เดี๋ยวนี้ยังแข็งอยู่
ช่วยนะ ช่วยถุงดู
มันเป็นหมอสายหมอ
เหมือนประชานะ
อันนี้
เฮ็ดแข็งบ่ถูก
ทำมือเลย
ของมันฟิตและแข็งของมันฟิตไว้
โอ้ยบ่ได้กินดอกมันเป็นแนวแข็ง
เบี้ยรถนะ
ถ้าเอาลงไข่เนี่ย
เอา
เอาลง
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมากินหมูกระทะนะจ้าเลี้ยงส่งบ่าวจอนนี่พี่น้อง เอาก็เป็นเจ้าภาพแบบมี FC เป็นเจ้าภาพอยู่ ไปวาสนา
เอาลงมาให้
ได้ทำน้ำจิ้มน่ะ น้ำมันจิ้มใช่ไหม
กูจะทางเจอไปเอาไปเอาไป นี่เอาขวด
แม่ไม่บอกอะไรไปตี
โอ้ฝนกำลังสิตกฝนก็สิตกบ่ฝนจ้า
ไปยังที่มาไปนี่
บ่มาง่ายดอกสองคนเมียอะไรคุณพ้องคิดว่าสิมา
ไป
ตี้เลยครับ
ฮะพี่ยังประมาณไหนนี่
หาผู้ใด
มาก็ได้ถึงพี่นะมันขี่ว่าอยู่
หมูสิว่าให้ลวกให้ลวกกินกินมื้ออื่นบ่นี่
บ่ได้กินดอกหมูกูเบิ่งนะ
รอต่อไปค่ะหมูก็เป็นหมูฟิตเป็นตุงเป็นตุงไปแล้วดอกหมูกระทะเป็นซุปกำมักไปแล้วเขาฟิตไว้นะมันเลยแข็ง
เอาอัน
จริงๆแช่แต่ว่าคำมันแหละแต่ยังกะอ่อนบ้างแก่บ้าง
ต้มน้ำร้อนลวกบ่ได้นี่ก็สิได้กิน
ไว้ให้น้องตี น้องตีกับน้องตาจุ่มกินมื้ออื่นบ่คือแข็ง
แข็งจะเด้ไปกินมาเนาะ
น้ำเยอะนะพี่นะ
อันนี้มันกิน
เอาตู้บักกะโพด บักกะโพด
ปลาหมึกเขาอ่ะ
ตกมาได้ตัว
เอาบ่เย็น
เล่นอะไรมาเลย
เนี่ย
จะเอามา
ตกเป็นงานเนาะ ลมเอา
ได้มา
ไป
ง่ายๆนะแค่บอก ตก เออ
มาเด้อกินหมูกระทะ
อร่อยเนาะ แล้วพยายามการไปรับนะ
ไอ้ดอกไม้มันตาย
น้ำตาย
เพื่อนเลยนะเพื่อนญาติจำบอกเปิดไฟ
เพิร์ดแต่มันตายเลย
ดอกไผ่ใหญ่มืดเลย
ค่าไฟจะบาทเดือนหนึ่งบอก
ดอกไผ่ตาย
คนประหยัด
คนประหยัดแต่ไฟไม่ได้เปิดยามนอน
เพิร์ด
อยากให้รวยแล้วเสียโซลาร์เซลล์ปิดมันสว่างจะนอนมาหลับอยู่แถวนี้นะ
ได้จังมาบอกอยู่
หมากแล้วยายจะอยากนำ
ใช้กันของน้ำแข็งมา
จานน้ำแข็งทางไหน
น้ำแข็งทางไหน
ตาย
เดี๋ยวมือจุ่มเด้อ
โอ้ย แต่เดี๋ยวนี้เอามาใส่
อาแตงดีอยู่บ่มื้อนี้อาแตง ฮะ บีบแล้ว
บ้าเหรอ
บรรยากาศกินหมูกระทะพี่น้อง ก็มาเบิดอ้ายใหญ่ พี่นางใหญ่ก็มา พี่นางรองก็มา มาเบิดตระกูลจ้ะ ฝนก็เริ่มสิตกแล้วจ้า พี่น้องจ้า
กินแล้วทานเข้ามา ทำอะไรอีก
เทวดา
อันนี้อ้ายใหญ่กับพี่นางใหญ่
นี่คือหนูน่ะ
มีแล้วบ่แม่นมื้อตลาด มื้อตลาด บ่แม่นมื้อตลาด จะได้คนสิเมือก็ฟ้าวเมือ เพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้เมือ มื้ออื่นน่ะเพิ่นสิเมือ เลยเฮ็ดกินมื้อนี้ จะได้วาสนาเพิ่นก็ส่งค่าหมูกระทะให้กินแล้วก็ต้องกินจ้า กินให้อิ่มไปเลยจ้า พี่น้องจ้า มาเด้อ มากินหมูกระทะนำกัน กินกับครอบครัวสุขสันต์หรรษา มาเบิดตั้งแต่อ้ายใหญ่อ้ายรอง มาเบิดจ้า นี่อ้ายใหญ่เสื้อสีน้ำตาลกับเมียเพิ่น อ้ายรองบ่ได้มา มาแต่พี่นางรอง อันนี้ก็ยายเฮือนข้าง อันนี้ก็หลานชายจ้า น้องจัน
นี่บอกว่ามักใช้กระถิ่นไว้เด้อ
แนวเขาอย่างเมื่อสั่งเขาเตือบเนื้อบ่
กูจะเก็บ กูจะเก็บ
กูจะเก็บ กูจะเก็บ ขอสูงก็คือบ่อยาก อันนั้นต้นสูงมาก
เดี๋ยวขึ้นมาเวียงสิมาแวะ สิแวะเรา
โดย
แวะแล้วปากสั่นบริคำไซบ่
ไก่หลายเติบอยู่
ภาคปากกระดิ่งไปเด้ บ้านนาไม่รู้
บ้านในแม่บ้านในข้าง
มันก็บ่ได้แคมทางไปได้เนาะ มันเข้าไปอีก เห็นบ่
เพราะถ้าปากกระดิ่งนั้นน้ำจะท่วม มันต่ำ ต่ำบ่ได้ว่าปากกระดิ่งนี่กันนะ มันต่ำ
อิ่มแล้วบ่สะออมแอม ปากซันบริคำไซแดนงามจ้า แขวงบริคำไซจ้า ปากซันกระดังพอสมควรได้ ปากซันเนี่ยเป็นที่ฮู้ถึง
ปากซันแข็งโอ้ยเจริญกว่า
เออเนาะ เขาเจริญได้ทางเขาลาดยางหมดเลยได้ บ่ได้ทาขี้ฝุ่นไงกุ้มคือบ้านเฮาเด้อ
กลัวแข็งอีกครับ เดินใต้เลยท่อมัน
เมืองปากซันกับเมืองใหญ่ใด ใหญ่กว่า บ่แม่นใหญ่กว่าสวรรค์อีกบ่
คือปากช่องเนี่ย
ปิดแล้วบ่สัญญาณนะ
ฟ้าหรือฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย
ล้างบ่อน้ำจิ้มมาให้แม่นะลูก ล้างนะ
ที่ ตัวนี้เอ้ย ยังข้นอยู่เลยนะ เอ้า เมื่อกี้บอก เอาน้ำใส่อีกก่อน
กูหิวข้าว กูเลยกินลาบเทา กูท่านกูบ่พอแล้ว
เอ้ย กินรถแล้ว บ่พอสิออกไปซื้อมาให้กินเพิ่มดอก ไปเอาเทามาบ่ บ่ได้ไปเอาเทามานะ
น้องล่าแล้ว
กายนี่คือฝาด
บ่อนะคือมีปลาหมึก
เอาอยู่ใส่อยู่หน้าเฮานะเทานะ ในหน้าเฮาน่ะนะ โอ้ พายซอกพาย
แม่ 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 นะ
กินให้ได้แม่
หมูเปื่อย อันนี้ให้ใส่ถุงยางกูโดดช่วย กูบ่ฮัก
<laughs> หม้อสามหม้อมันบ่ทัน หม้อต้มกลางน่ะสุกไวสุดนะ หม้อไอ้สุกี้นะ หม้อแม่เหล็กนะสุกไว พี่น้องเอ้ย มันสุกซ่าจะเขาบอก มันเฮาซื้อหมูกระทะเข้ามานะ เขาเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงอันนั้น เขาฟรีซไว้อะนะ แล้วก็เป็นหมูหมักแล้ว เป็นถุงเป็นถุงแบบนี้ เขาฟรีซไว้ เอามาแช่ตั้งแต่ 5 โมงแลงยังบ่ละลายบ่เบิดจ้ะพี่น้อง เฮาแช่เอาก็แช่คาถุงเนาะ มันก็ละลายยาก เพราะว่าเป็นหมูหมักหั้นนะ ก็เลยซ่า มื้อนี้มันบ่มีตลาด บ่มีบ่อนซื้อ ซื้อมันในหมู่บ้านมันมีร้านค้าที่เขาขายหมูกระทะอยู่แล้วนะ แต่มันเป็นของฟรีซทั้งเบิดนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็รับมาแต่ไทย รับมาจากมุกดาหารเพิ่นล่ะพี่น้องจ๋า
แล้วของหากระหอดหน้าเราอะ
ไปอยู่เพื่อนเขาประตู
ไปอยู่เพื่อนของประตู
หน้าละตู
ลูกแล้วเขาบอกกินได้ไหม
เอาพักหน่อยยายลง
เฮ้ย ลวกน้ำร้อนลวก
หมูจนเน่า
มันเฮิง เอามาลงรถมันแท้ไปย่าง
<laughs> ย่างมันจังหอมติ ก็ตกเพราะฝนพี่น้องเอ้ย วันนี้ฝนก็ตกลิ้นแล้วจ้า ก็มีแฮงเลยฝนตกห้ำเข่าพี่น้องจ้า จังใดก็ขอบคุณคุณวาสนาหลายๆเด้อจ้า บ่จะอยู่กับเสด็จเมือบ้านนะพี่น้อง แต่ก็ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อที่ติดตาม ที่กดไลค์กดแชร์จ้า วันนี้กูเลี้ยงเราวันนี้ก็เลี้ยงส่งบ่าวจอนนี่ก็เป็น FC จาก USA และเพิ่นอยากให้กินเลี้ยงกันนะ เลี้ยงครอบครัวสุขสันต์หรรษา แล้วพี่น้องก็เลี้ยงหมูกระทะเลยพี่น้องเอ้ย ก็เบิดบ่หลายดอก 1,000 กว่าบาทพี่น้อง จั่งใดก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากติดตามนางแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง
ค่าปูกระเบื้องได้นี่นะ
พี่น้องจ๋า ค่าปูกระเบื้อง
เงินปูกระเบื้องเด้อ หักไป 10 กล่อง ค่ากระเบื้อง
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ฝนก็เริ่มตกแล้วพี่น้อง ฟ้าก็เหลื่อมแฮง คันซั้นก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ล่ะเจ้า สบายดี